วันนี้นะคะ บ้านหนองหล่มของเรามีกิจกรรมนะคะ รับธงกองทุนแม่นะคะ หมู่บ้านปลอดยาเสพติดนะคะ ตอนนี้ก็ขบวนแห่นางรำก็ได้เคลื่อนขบวนแล้วนะคะ เพื่อที่จะเคลื่อนเข้าไปในประรำพิธีศาลากลางหมู่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็ดูนางรำสวยๆผ่อนคลายไปก่อนนะคะ